ค่ะ
ตัวน้อยเก้าสิบห้าตัวใหญ่แสนปลายวะ
ในหลาดมีแสนสองแสนแปด
จะเอิ้นไว้ยังไง
อันไม่ซอก
ไม่
ไม่ซอก
ไม่ซอก เออ สวัสดีท่านผู้ชมพบกับ Terry's Adventure อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เส้นทางออกไปทางงอนเส้นทางเลขที่สิบเนาะทางออกไปบ้านเกิน ทางมาฮอดแถวบ้าน อ่ายังบ่ฮู้ว่าบ้านหยังเนาะเราสิมาสอบถามเบิ่งก่อนเพราะว่าเห็นเขาเจ้าขายเครื่องหัตถกรรม เป็นเครื่องใช้ในเรือนครัวอิหยังต่างๆหลายขนาดเลยเนาะอันนี้ หลายขนาดเลยเรามาสอบถามเบิ่งก่อน นี่เนาะเครื่องมีติ๊บข้าวมีหม้อมีเตา หลายขนาดเลย หม้อซินดาดก็มี โอ้ข้างในติ๊บข้าวใหญ่เนาะ <laughs> แอบข้าวใหญ่นี่เท่าไหร่ ถามเบิ่งก่อนเด้อ
สี่แสนห้า
ฮะ
สี่แสนห้า
โอ้สี่แสนหาเลยวะ อันนั้นเด้น้อยอันนั้นเท่าไหร่ ไอ้ตัววี่เข่านี่นะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่นบอกเขาใส่วี่เข่ามันบอกตัวนี้เท่าไหร่ สิบแปด อ๋อ เขามาก็รุดอยู่วะ สิบห้าเนาะ มีตอนราคาเนาะ มันมีอันหน่อยอันใหญ่ปะ อันตัวเป็นไม้ได้มีบ่อันเป็นไม้ โอ้นี่ อันนี้ กระโตกเนาะ สำหรับวี่เขา เดี๋ยวถามมึงแม่นฐานเดียวกันบ่เนี่ย ขอเบิ่งในเด้อ อันนี้สำหรับวี่เขาเนาะ
โดย
กระโตกวี่เขา อันเท่าไหร่
เก้าพันสี่
ฮะ
เก้าค่ะ
ซาวบ่
โดย
เออ
มาก็หน่อยละสิบห้า หน่อยละสิบห้าเนี่ย
ตัวเออตัวนี้แหละสิบห้า เห็นเนาะ ตัวน้อยสิบห้าตัวใหญ่แหละซาว สานเองเลยวะเนี่ยเอามาแต่ไสขึ้นหลายไทยเนี่ย
มาแต่แข่ง
ขอ
Vientiane
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
เออแบ่งกัน
<laughs> แขวง Vientiane
เลย
เออนึกว่าสานเองเลยบ่แม่นหรอ
เออว่าก็จะมาส่ง
อ๋อ สิบห้าราคาขายเลยวะ อันนี้นะ
ราค้าขาย ราคาส่ง
เออ
ส่งสิบพันที่
คือว่ารุดบ่ได้แล้ววะ
รุ่นใดแต่ว่าเอาหลายอันเอาห้าอันขึ้นมาก็ส่งสิบพัน สิบพันตัวหน่อยตัวใหญ่เลย
นี่วะ
ห้า
อันนี้สิบพันได้ติ
โดยได้
อ๋ออันแบบเป็นไม้ได้สะ
เป็นใหม่เป็นใหม่มันเอาแพง ตัวตอนนี้ก็ราคาแสนห้าแสนหก
โอ้วะ ซ้ำนี่ซ้ำนี่สิบพันก็ได้ติ
ได้ ได้
เออตัวนี้นะฮะเอาตัวนี้มาเบิ่งดู เอื้อยกับน้องบ่
ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
ไม่รู้
เลือกจังไดบ่ฮู้เลือกนี่
ไอ้น้ำหนักกินนี้
เออนี่เนาะ
อ่ะ
เครื่องหัตถกรรม
เอาเอาหัตถกรรม
เฮาอันเอาไปวี่เขา เออเอามาสองอันเปรียบเทียบกันก็ได้
จะประมาณก็ ขนาด
เอาตัวนี้แล้วนี่
กระดามเอา
เอาตัวเอาตัวนี้ก็ได้
เอาตัวนี้
เออ เออมีกันนั่นอีกวะ
มีมีมีกระดาษ
อันเท่าไรอะน่ะ
ที่ห้าของที่พอขายดีมันเป็น
ฮะ
ขายดีมันอะไรที่ห้าพัน
ให้ลูกสาวมาเป็นพรีเซนเตอร์นะแม่ <laughs> อันนี้เท่าไรก็
สิบห้าพัน
สิบห้า เอากันรุดอยู่วะ
ซื้อสิบสามมันก็ได้
สิบสาม
เพราะว่าซื้อกับสิบพันเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแต่อันนี้แหละกัน
ได้ได้ได้
<laughs> อันนี้เดี๋ยว ขนาดก่อนเอาไว้ก่อน เอาข่อยให้เงินหรือยัง
ไม่เอา
ยังเนาะ ยันว่าไม่ค่าลืมข่อยก็ลืมเลย
ใจใจ
สิบพัน แล้วได้ กระด้งบ่เจอยัง
อันกระเบียนดีเข้า
ฮะ
กระเบียนดีเข้า
กระเบียนเหรอ
ในกระหองกระเบียน
เออกระ
หองกระเบียนดีเข้า
กระเบียนวี่เข่า กระโตกเอิ้นอยู่บ้านเอิ้นกระโตก
แม่นสุดท้ายเขาเจ้าก็หองกระโตกเหมือนกัน
<laughs> เออ กระโตก
พอเขาอยู่เวียงนี่เราเขาเจ้าก็หองกระเบียน
เออกระเบียนก็ได้กระโตกก็ได้
กระโตกก็ได้กระเบียนก็ได้ห้อง
อืม เอ๊ะแต่ละห้านคือขายสินค้าแบบเดียวกันหมดเลย
ไปแนวเดียวกันหมดเลย
คือว่าบ้านนี้ยังก่อนเนี่ย
บ้านด้านช้างแต่ว่าตลาดเขาเจ้าห้องเป็นตลาดดงมะขาย
ด้าน ด้านสร้างบ่
แม่น
Dongmakkhai ทางใด Dongmakkhai กับทางใน
เข้ามา ทางในเข้ามาในอีก
แต่ว่าจุดนี้เป็นบ้านด้านสร้างบ่
ก็เดียวเป็นบ้านด้านช้าง
เออ
เขาเจ้าห้องตลาดดงมะขาย
เออ เว้าตลาด Dongmakkhai แหละฮู้จักโลดเนาะนี่เนาะ เออขอบใจเด้อ
ได้จ้ะ
เขาได้ กระดงวี่เขาแล้วอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวมารอเบิ่งทางนี้อีกจักหน่อย อันนี้โอ้หมอหนึ่งเข่าได้นี่ สำหรับหนึ่งเข่าเนาะเขียงก็มี ห้วยก็มี ตัวนี้แม่นแบบเขาเจ้าเอาไม้เฮ็ดเอา ตัวนี้มันจะทนทานกว่า แสนปลายนี่ ประมาณสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทนี่แหละ คนก็มาซื้อหลายเนาะ กายมาแล้วก็จอดรถแล้วก็ ซื้อ เครื่องใส่มาใส่ในเรือนครัว เนี่ย อันนี้ครกหลายขนาดเลย ครกไห มีเบิดเลย หม้อสิ้นดาดก็มี <laughs> คือว่าอยากได้หยังก็มาจุดนี้นั้นมีหลาย มีครบ เบิ่งถามเป็นตัวใหม่ก่อน ไปดี ถามแน่ ไอ้แบบเป็นไม้เนี่ยเท่าไหร่นี่
จะน้อยบอก
ตัวหน่อยเท่าไหร่
เดี๋ยวเขาไม่ได้แล้ว
วะ ถามเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> แต่ว่าซื้อไปหนึ่งละ
เก้าสิบห้า
ตัวน้อยเก้าสิบห้า ตัวใหญ่แสนปลายวะ
แม่หลักแม่แสนสองแสนแปด ตัวใหญ่สองแสนแปด
เออ
ตัวน้อยเก้าสิบห้า ตัวใหญ่ขึ้นมาแม่นแสนห้า
เจ้าเอิ้นไว้อีหยังอะไร
อันไม่ซอก
ไม่
ไม่ซอก
ไม่ซอก เออ ขอบใจเด้อโอ้มีหลายเนาะหาเนาะเดี๋ยวเฮา พาเลาะมาทางนี้อีกจักหน่อยเนาะ แต่ว่าสินค้าก็เจ้าก็เป็นลักษณะแบบเดียวกัน เป็นสินค้าลักษณะแบบเดียวกันเนาะ เป็นเครื่องหัตถกรรม ที่แปลกก็คือเขาเจ้าขายสินค้าแบบเดียวกันนั่นแหละมาในจุดเดียวแล้วก็มีหลายๆห้านขายแบบเดียวกันเลย หลายๆ เบิ่งมีหยังอีกน่าสนใจ เขียงก็มีแล้วเนาะโคกก็มีแล้ว รู้สึกว่ามี <laughs> ทุกอย่างเลยได้นี่ แต่ว่าพามาหล่อมาส้มเนาะให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ส้ม หลายเนาะมาจุดนี้ ราคาก็สามารถต่อรองได้ มีถือมีแพงแต่ว่าสามารถต่อรองได้ ย่างมาไกลแล้วเนาะเดี๋ยว สิเมื่อยย่างกลับไป คนหลายเนาะคนหลายคนมา ซื้อเครื่องซื้อของคนเที่ยวทางหลายทางเสร็จเนี่ย ทางเลขสิบมันเนี่ยเขาเอิ้นว่าทางเลขสิบ ก็เป็นอีกเส้นทางหลักหนึ่ง ของประเทศลาว เขาจะสิปิดหาดแล้วเนาะนี่เนาะ ปิดหาดแล้วค่ำแล้วได้เนี่ยประมาณหาโมงแรงแหละตอนนี้ สิปิดหาดละ เฮากะ กำลังย่างกลับไปคือกัน สำหรับคลิปนี้เนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้ามักคลิปของเตอร์ก็ ช่วยสนับสนุนโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า